เห็นหน้าจอไหมลูก ธีรวิทย์
ครับ
เดี๋ยววันนี้ลูกเราเรียนเกี่ยวกับ การวาดภาพถ่ายทอดบุคลิกตัวละคร นะลูกในตอนแรกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรียนตอน2ต่อ นะครับ เรามาดูในเรื่องของการวาดภาพถ่ายทอดบุคลิกตัวละครกัน ก่อนอื่นเรารู้จักบุคลิก ลักษณะที่ปรากฏในตัวละครก่อน นะครับบุคลิกลักษณะหมายถึง ลักษณะจำเพาะ นะลูกเฉพาะหรือเฉพาะตัวของบุคคลแต่ละคนเขาเรียกบุคลิก ซึ่งแต่ละบุคคลมีลักษณะประจำตัวแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเช่น ชาตรีเป็นผู้ชายรูปร่างสูงโปร่งผิวคล้ำผมหยิก อย่างนี้หรือว่าดวงตาเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้ากลมผิวขาวอย่างนี้นะเป็นต้น ตัวละครเหล่านี้เป็นลักษณะของตัวละครในวรรณกรรมไทยทั่วๆไปแต่หากเป็นตัวละครในวรรณคดีนิทานหรือตำนานต่างๆลักษณะของตัวละครจะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็นลักษณะจำเพาะของบุคคลหรือตัวละครในอุดมคติหรือในจินตนาการ นะครับมันอาจจะสามารถถ่ายทอดจาก สิ่งที่เราเห็นได้จริงๆหรือสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาเองก็ได้นะในลักษณะบุคลิก ต่อมานะลูกในเรื่องของตัวละคร ตัวละครคือผู้แสดงซึ่งเป็นตัวเดินเรื่องในวรรณกรรมประเภทละครนวนิยายเรื่องสั้นนิทานพื้นบ้านหรือเรื่องอื่นๆที่แต่งขึ้นมา เพื่อสร้างความบันเทิงใจให้กับผู้อ่าน ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยตัวเอกนะซึ่งเป็นศูนย์กลางของเรื่องนะครับตัวเอกก็พระเอกนางเอกหรือตัวอะไรอย่างเงี้ยนะตัวเด่นๆ หรือว่าตัวรองนะลูกก็คือมีความสำคัญรองลงมาตัวร้ายซึ่งเป็นศัตรูต่อสู้แย่งชิงผลประโยชน์กับตัวเอก และตัวประกอบที่มีบทบาทเสริมให้ตัวละครนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะก็มีเหมือนพระเอกนางเอกมีตัวผู้ร้ายมีผู้ประกอบต่างๆ ประกอบฉากตัวละครประกอบต่างๆอย่างนี้นะ ต่อมานะลูกการสังเกตบุคลิกลักษณะของตัวละคร วิธีสังเกตนะ ควรพิจารณาไปตามบทปกติตัวละครต่างๆจะถูกกำหนดให้มีบุคลิกลักษณะจำเพาะแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกัน นะครับในการวาดภาพตัวละครจึงต้องพยายามสังเกตให้เห็นถึงลักษณะเด่นลักษณะด้อย รวมทั้งเครื่องแต่งกายเครื่องประดับตลอดจนอารมณ์และบทบาทที่ได้รับ นะครับ ต่อมานะลูกเขาบอกว่าสามารถใช้จินตนาการ ร่วม กับความน่าจะเป็นก็สามารถนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวาดภาพของตัวละครได้ นะอย่างในเรื่องก็เห็นเป็นเรื่อง อะไรรู้ไหมธีรวิทย์ เรื่องอะไรรู้ป่ะ ตัวดำๆนุ่งผ้าแดงทัดดอกไม้อ้าวไม่รู้เหรอเรื่องเงาะป่าไง
ไม่รู้ครับ งบป่า
อย่างเงี้ยคือลักษณะจำเพาะเห็นป่ะคือเรามองปุ๊บเราก็รู้ว่าผมหยิกตัวดำเนี่ย นุ่งโจงแดงอย่างเงี้ยคือเงาะป่า ผู้หญิงสวยๆคือรจนาอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาแนวทางในการวาดภาพถ่ายทอดบุคลิกตัวละคร แนวทางนะลูก เดี๋ยววันนี้จะมีงานให้ทำด้วย นะครับเขาบอกว่าการวาดภาพถ่ายทอดบุคลิกตัวละครจากวรรณคดีไทยเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติเนื่อง ที่ควรปฏิบัตินะเนื่องจากวรรณคดีไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ทางศิลปวัฒนธรรมประเภทหนึ่ง ได้รับสร้างสรรค์เรื่องราวบทร้อยกองร้อยแก้วที่งดงาม นะครับเป็นงานประพันธ์ที่ทรงคุณค่า นะครับสร้างสุนทรียภาพให้แก่ผู้อ่านตั้งแต่โบราณเลย นะตัวละครในวรรณคดีก็มีศิลปินหลายท่านนำมาวาดภาพเอาไว้ซึ่งจะดูเป็นแบบอย่างได้ ถือเป็นลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งของศิลปะไทยเลยนะโดยเฉพาะการวาดภาพตัวพระตัวนาง ที่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสมบูรณ์สวยงามมีความประณีตตระการตา นะครับ นะอย่างเช่นเรื่องนี้ก็คือเรื่องอะไร เห็นเลยนี่ เรื่องอะไรลูกพระอภัยมณีนะเป็นการถ่ายทอดบุคลิกตัวละครที่แต่งองค์ทรงเครื่องสวยงาม นะมียักษ์มีฤาษี มีพระอภัยมีนางเงือกมีสินสมุทรอะไรอย่างนี้นะ ต่อมานะลูกการวาดภาพตัวละครวรรณคดีอาจเป็นเรื่องที่ไม่ไกลจากตัวผู้เรียนนักนะเพราะเราได้เรียนอยู่แล้วในภาษาไทยอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ทราบถึงเรื่องราวตัวละครตัวเอกบ้างนะในกลุ่มสาระภาษาไทยหรือสื่อต่างๆหนังจากวงๆอย่างเงี้ย ต่อมานะลูกนอกจากใช้ตัวละครที่เขียนเป็นตัวอักษรที่ถูกสร้างสรรค์มาเป็นภาพวาดแล้วนะ ได้เรียนรู้กระบวนการการทำงานด้านทัศนศิลป์แล้วผู้เรียนยังได้รับประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกด้วยดังนี้ นะลูกนอกจากเกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพและ เกี่ยวกับ การเขียนตัวอักษรนะเกี่ยวกับบทประพันธ์อะไรต่างๆนะยังมีรู้ข้อมูลเกี่ยวกับดังต่อไปนี้นะลูกคือ1เป็นการเชิดชูสืบสานความเป็นไทยมรดกทางศิลปวัฒนธรรมไทย นะลูก ไม่ให้น้อยลงจากเยาวชน นะเขาเลยเอามาเป็นบทเรียนให้เราเรียนกันนี่แหละ2นะลูกกระตุ้นให้เยาวชนไทยรักการอ่านชื่นชมและภูมิใจในภาษาไทยมากขึ้น นะโดยเฉพาะการใช้ภาษาในวรรณคดีซึ่งบ่งบอกถึงอารมณ์ท่าทางตัวละคร นะในวรรณคดีเขาจะไม่บอกโดยตรงว่าตัวละครนี้เศร้าตัวละครนี้เป็นยังไงเขาจะใช้บทพูดบทอะไรเพื่อให้เราสื่อความหมายเองว่าตัวละครนี้มีลักษณะอารมณ์อย่างไรแล้วก็กำลังเดินทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ 3 กระตุ้นการใช้จินตนาการเพื่อช่วยพัฒนาจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ โดยถ่ายทอดลักษณะของตัวละครที่เป็นตัว อักษรออกมาเป็นผลงานวาดภาพ นะจากบทประพันธ์บทหนึ่งเงี้ย นักวาดภาพเนี่ยเขาจะเอาวิเคราะห์จากบทประพันธ์เนี้ยแปลงมาเป็นการวาดตัวละครเนี้ยน่าจะมีลักษณะอย่างนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ 4นะลูกเนื้อหาในวรรณคดีไทยเป็นสื่อที่ช่วยในการสอนคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียนในทางอ้อม นะครับ ต่อมาวิธีวาด เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะมีงานทำอันนี้แหละวิธีวาดภาพตัวละครที่มีลักษณะเป็นแบบเหมือนจริง นะเอาแค่เหมือนจริงนะ1นะเราต้องวิเคราะห์บุคลิกลักษณะของตัวละครก่อน นอกจากจะสังเกตบุคลิกของตัวละครตามเรื่องราวที่อ่านแล้วเราสามารถนำการวิเคราะห์มาช่วยในการวาดภาพได้ดังนี้ 1นะลูกวิเคราะห์จากเหตุการณ์หรือยุคสมัย นะเราก็ดูจากเหตุการณ์ก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงยุคสมัยไหนยุคสมัยประมาณไหนเราก็จะสามารถวาดเครื่องแต่งกายวาดลักษณะหน้าตาได้อย่างเงี้ยอย่างคนไทยโบราณก็จะตัวใหญ่ๆสูงใหญ่ค้ำๆอะไรอย่างนี้นะเป็นต้น 2วิเคราะห์จากคำบรรยายของตัวละคร นะเขาจะมีคำบรรยายอยู่ว่าตัวละครนี้ลักษณะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วก็ถ่ายทอดออกมา ตามคำบรรยายนั้นนะครับ 3วิเคราะห์จากบริบทของเนื้อเรื่อง นะก็คือ วิเคราะห์จากเนื้อเรื่องนั่นแหละ ว่าจะต้องมีตัวละครแบบไหนแบบไหนบ้างมีตัวละครตัวใดบ้างนะ ต่อมาวิธีวาดภาพตัวละครให้เสมือนจริง นะเดี๋ยวเราจะต้องทำงานกันเนี่ยแหละ 1หลักการวาดใบหน้าก่อน ในการวาดใบหน้าเราจะสามารถวาดได้ยังไงนะครับดูว่าการเริ่มต้นวาดใบหน้าเราจะไม่เริ่มต้นในส่วนที่เป็นรายละเอียดของใบหน้าแต่จะร่างเค้าโครงหน้าโดยรวมก่อน นะเราจะยังไม่วาดโผล่มาปุ๊บเราวาดวงกลมวาดหูวาดตาวาดจมูกเลยไม่เราจะวาดโครงหน้าก่อน เรามาดูวิธี 1นะเราจะวาดโครงหน้าโครงหน้าจะเป็นหน้ารูปไข่หน้าวงกลมหน้าเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็วาดมาก่อนโครงหน้า นะครับโดยรวมของศีรษะก็คือทั้งหมดเลยทั้งเส้นผมทั้งคางทั้งอะไรทั้งหมดเลย นะแล้วก็ เราจะลากเส้นแนวตั้งเพื่อกำหนดการหันของใบหน้า แนวตั้งกำหนดการหันของใบหน้าคือ เพลงหายเลยคราวนี้คือตรงนี้ ทำไมไม่ติด แป๊บนึงนะลูก นี่แนวตั้ง กำหนดทิศทางการหันใบหน้านี่คือแนวตั้งตรงนี้ กำหนดทิศทางการหันนะ ตรงนี้ อันนี้เราก็จะเห็นเป็นรอยอยู่เห็นไหมเราก็จะเห็นเป็นรอยตรงนี้อยู่ แล้วก็แนวนอน แนวนอนเพื่อกำหนดตำแหน่งของดวงตา ฮะเราจะขีดแนวนอนเพื่อกำหนดตำแหน่งของดวงตา นะครับเขาบอกว่าตำแหน่งในดวงตาของเด็กจะอยู่ค่อนมาทางด้านล่างของศีรษะก็คือในภาพนี้ ต่างกับภาพนี้เห็นไหมของเด็กจะค่อนลงมาถ้าเป็นดวงตาผู้ใหญ่ก็จะอยู่ค่อนไปทางด้านบนของศีรษะ นะครับ ตามนี้นะ แล้วก็สังเกตดูเส้นแนวตั้งจะลากผ่านกึ่งกลางศีรษะลงมาระหว่างคิ้วกับจมูกและคางนะจะแบ่งเหมือนแบ่งครึ่งหน้า นะครับต่อมา เราจะสังเกตแกนทั้งสอง นะครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการหันซ้ายหันขวาเงยหรือก้มหน้าให้ดูเหมือนจริง นะครับ แล้วก็เราจะตั้งเส้นแนวแกนแนวนอนเนี่ยโค้งไปตามรูปทรงของใบหน้า นะอย่างเช่นถ้าหน้าตรงเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมเส้นตรงแนวตั้งแล้วก็กำหนด ดวงตา เส้นแนวนอนก็คือกำหนดของดวงตาแต่ถ้าเกิดเป็นในการเอียงข้าง เราก็จะวาดมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้งของดวงตา นะครับนี่คือเอียงข้างถ้าเงยหน้า เราก็จะแหงน เงยหน้าลักษณะตาก็จะเหลือบขึ้นข้างบนใช่ไหมเส้นแนวนอนแล้วก็จะโค้งแล้วก็เหลือบขึ้นไปข้างบนหน่อย นะหรือว่าก้มหน้าเราก็จะเห็นส่วนบนของศีรษะส่วนผมส่วนอะไรเยอะกว่าเราก็จะค่อนของดวงตาต่ำลงมานะตามภาพเลยนะครับ ต่อมาเมื่อเราวาด โครงเสร็จแล้วเราก็จะวาดตาวาดใบหน้าวาดปากวาดจมูกวาดหูวาดผมลงไป นะตามตัวอย่างเลยอันนี้คือใบหน้ามุมเฉียง นะลูกอันแรกมุมเฉียง ก็จะใช้ประมาณอันนี้ นี่ใช้ประมาณตัวนี้ นะครับอันที่สองจะเป็นหันข้าง หันข้างเราก็จะเป็นบวกเหมือนหันหน้านั่นแหละคล้ายๆหันหน้าแต่ว่าดวงตาจะอยู่เหลือบไปทางข้างเดียวไม่เป็นตรงกลางนะเส้นก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ต่อมาถ้ามุมเงยมุมเงยก็จะเหมือนตัวนี้ นะลักษณะแกนเส้นจะอยู่ตรงนี้นี่ลองสังเกตดู นี่ถ้าว่าแกนเส้นอยู่ตรงนี้นี่เหมือนกันเลย เหมือนกับตัวที่ครูกำลังวงอยู่เนี่ย เหมือนเลยนะแกนเส้นนะครับมุมตรงก็คือภาพนี้ มุมตรงลักษณะแกนมุมตรงนะครับ ต่อไปมุมก้มนี่มุมก้มสุดท้ายก็จะเหมือนกับภาพนี้ ซึ่งจะเห็นทางด้านศีรษะตรงนี้เยอะกว่าเห็นป่ะ แล้วก็ตรงนี้จะน้อยหน่อยนะครับ นี่คือลักษณะในการวาดแกนนะวาดแกนขึ้นมาก่อนมันจะง่ายกว่า เดี๋ยวจะให้ทำงานในนี้แหละ นะมาดูในการหลักวาดดวงตาและทรงผม นะลูกเขาบอกว่าดวงตาของตัวเอกนะของตัวเอกคือตัวเด่นในเรื่องเนี่ยมีลักษณะกลมโตและมีสีดำคิ้วคมเข้ม นะคิ้ว หางคิ้วชี้ขึ้นสายตาบ่งบอกความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ซึ่งจะช่วยให้ใบหน้าดูสุขุมเยือกเย็น นะในการวาดดวงตานี้นะ เราสามารถเอาดวงตาในแบบนี้ไปวาด ในรูปภาพได้นะเดี๋ยวครูเอาไว้ให้ดู2นะดวงตาของตัวร้ายนะครับก็จะดูดุดันมากขึ้นใช่ไหมดูเข้มขรึงมากขึ้นนะมีลักษณะดวงตาดำเล็ก และเนื้อที่ของดวงตาขาวมากกว่าตาดำรูปทรงในตาเรียวยาวมีหางตาชี้ขึ้น บ่งบอกถึงความเจ้าเล่ห์ไม่แต่ไม่สะท้อนบุคลิกว่าจะเป็นตัวกองหรือผู้ร้ายนะ ต่อมาในลูกดวงตาของชายวัยกลางคน นะครับก็30กว่า40นะดวงตากลางคนนะ มีลักษณะ ดวงตาเล็กสัดส่วนของตาดำตาขาวเป็น1:2นะครับ หางตาจะตกมีถุงตาเล็กน้อยสะท้อนถึงว่าเป็นตาของผู้มีอายุ นะนี่เขาจะมีสะท้อนของถุงตาตรงนี้ นะไม่เหมือนกับ2อันแรกที่จะไม่มีความย้อยของถุงตาเลยบ่งบอกถึงอายุนะครับ ต่อมาดวงตาของชายชราเลยคราวนี้คนแก่เลย ดวงตาจะมีตาดำเล็ก นะตาดำเล็กเลยหางคิ้ว ให้ทิ้งปลายกระจายคล้ายพู่กัน นี่ตรงนี้นี่หางคิ้วนี่ตรงนี้ นี่กระจายคล้ายพู่กัน ถ้าเป็นภาพลายเส้นก็ไม่ต้องใส่รายละเอียดในคิ้ว แต่มีรอยย่นใต้ตามีเปลือกตามีรอยย่นใต้ตานะ นี่ตรงนี้รอยย่นใต้ตาแล้วก็ปลายหางตาตกก็คือตรงนี้ นะโดยเฉพาะรอยย่นที่ปลายหางตาวาดลักษณะเป็นเส้นกระจายออกมาก็คือตรงนี้ ลูกเป็นเส้นกระจายออกมานะครับคือของผู้มีอายุเยอะผู้สูงอายุนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะจบแล้วเดี๋ยวไว้พบใหม่ในคาบเรียนหน้านะ อันนี้ก็จบในเรื่องการถ่ายทอดบุคลิกตัวละครนะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP 2 ต่อ นะครับ เดี๋ยวครูหยุดแชร์ก่อน อ้าวมีเข้ามาเรียนเพิ่มแล้วนี่ ใครเข้ามาเพิ่มลูก
แก้วเก้าครับ
แก้วเก้าใครอีกคนนึง
กาญจนาภรณ์ครับ
อ้าวแล้วทำไมตัวเขาไม่พูดอ่ะ กาญจนาพร
คะ
เข้ามาตอนไหนเนี่ย เปิดกล้องหน่อยลูกเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องคุยกันหน่อย เข้ามาตอนไหนลูก เข้ามาตอนไหนเนี่ย
สักพักค่ะ
สักพัก
เข้า มาตอน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้ดูอยู่
พักค่ะ
งานที่ให้ทำนะลูก ให้เราวาดภาพบุคลิกตัวละคร หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าหมายถึงหนึ่งโครงหน้านะ ไม่ใช่หนึ่งหน้ากระดาษนะ หมายถึงหนึ่งโครงหน้า โดยการเลือกจากในคลิปที่ครูให้ดูไปเมื่อกี้ เดี๋ยวไปย้อนดูได้ เราจะเลือกมุมก้ม มุมเงย มุมตรง หรือยังไงก็ได้ นะ แล้วก็วาดตามออกมา ตามดวงตา ตามอะไรออกมา นะ โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะ มีภาพตัวอย่างให้ดู วาดมาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ เอาแค่เฉพาะโครงหน้านะ เอาแค่เฉพาะโครงหน้าอย่างเดียวนะ ไม่ต้องเอาตัวเอาอะไรมา เอาหน้าอย่างเดียวที่มีตา มีหู มีจมูก มีปากเนี่ยให้ครบ จะวาดมุมเงย มุมก้ม มุมหันข้างยังไงก็ได้ หนึ่งหน้าเท่านั้น แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูดูนะ โอเค
ค่ะ
อย่าลืมถ่ายส่งให้ครูดูด้วย ทำงานว่างๆเสาร์อาทิตย์หรือว่าชั่วโมงที่ว่าง มันจะมีชั่วโมงว่างแล้วก็ ทำได้ นะ แล้วเดี๋ยว ตอนบ่ายใช่ไหม คณิตศาสตร์ใช่ป่ะ อย่าหายกันไปไหนนะ โอเค บ่ายโมงตรงเจอกันนะ กำลังเรียนเข้าใจแล้ว จะได้ต่อเนื่องได้เลย อย่าหายกันไปไหนนะ รีบทานข้าวแล้วบ่ายโมงตรงมาเจอกัน โอเค สัปดาห์นี้แค่นี้แหละลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ